อ่ะ
หลังจากที่เราดู ยูทูป มานะครับ เรา เราเห็นเขาทำอย่างนี้นะครับ เราจะทำตามเขานะครับ
กำลังค่าจะ
เราจะเราจะอมลึกที่อม
ฆาตกรรมต้น
มันจะพาจากนี่จากนี่นะครับจากนี่ครับ
มะละกอ
ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ครับตรงนี้ครับตรงนี้ครับเขาพูดกับใครเนี่ย นี่ครับเราจะลงคาถานะครับ อืม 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 แล้วเสร็จแล้ว แล้วก็จะทำไง จะแทงเนี่ยแทง แทงครับ จับต้นได้ได้แทงไหมแทงตรงๆ อันนี้ไม่ใช่ต้น ไม่ไม่ใช่ต้น มะพร้าวเรานะครับ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ต้นใน อะไรวะ ไม่ใช่ต้นมะละกอเรานะครับ เป็นต้นมะละกอของป้าป้าไม่รู้อยู่ไหนไม่รู้ นี่มาด่ากูไม่รู้เปล่า ดูเลยเดี๋ยวป้ามา อืม อืม นี่ครับมันแทงออกตรงนี้ครับดูดูดูครับพี่น้องดูดูพี่น้องดู ดูมึงดูสิซาบ แล้วเราก็จะปาดลงครับ มันไม่ลง มันก็จะลง ตรงนี้ เราแทงไหม อืม
อืม
ตรงนี้
ไม่มีแล้วลบข้อมูลมัน
ฮะ ปลามายังอุ้ย
เออมีดหัก
<laughs> ผิดหลุดครับพี่น้องครับ ก็จะชักมีดออกมา ชักมีดออกมา เราจะมาแทงฝั่งนี้ครับพี่น้องครับจากที่ผมดูบลูทูธมานะผมก็ทำตามบลูทูธนะ ตรงนี้ใช่ไหม แทงเข้าไปครับ พอดีมีดผมมันปลายแหลม แต่ผมจะไปลงบลูทูธเหมือนกันนะผมดูบลูทูธมาผมก็จะไปลงบลูทูธ ได้ไหม ลงบลูทูธนี่จะดังไหม
อืม
เขาจะดูกูไหม
อืม อืม
มันแหวกได้หรือเปล่าไม่รู้นะ มันน่าจะแหวกไม่ได้นะ เดี๋ยวผมจะแหกมันอีกถ้ามันแหวกไม่ได้ผมก็จะแหกมันอีก แหกมันขึ้นอีก มันแหวกได้อยู่แต่มันแหวกยากแต่ผมก็จะแหกมันขึ้นอีก เป็นยังไง อืม ไม่รู้มันจะ มันจะเป็นหรือมันจะตายไม่รู้ ได้ยินเขาพูดไหมเนี่ย มันไปคนละเส้นเลยไปคนละทางเลย แทงนี่มันเออ แทงออกไปคนละทาง อืม เขาทำไงต่อกัน เอา นี่แหละเอาไม้นี่แหละ มีดมันจะหักไหมเนี่ย ไม้มันจะมีดมันจะหัก ไอ้จับแหกเนี่ยผมถนัดมากเลยนะไอ้เรื่องจับแหกจับแหก
ถนัดอยู่แล้วว่าจับแหวกแล้วก็แทงเนี่ย
ไม่ต้องเสริมกูหรอก
เสร็จแล้วใช่ไหม
ฮะ
เสร็จแล้วใช่ไหมหกนาทีแล้ว
น่าจะเสร็จแล้วแหละ เดี๋ยวเอาเอาไอ้นี่มาไม่ให้น้ำมันเข้านี่
ปิดนะ
หักถุงเออ